นี่วันนี้อะ
เธอเอมมี่ก็แค่รู้สึกว่า คือที่เจอแม็กวันนี้น้องอ่ะเขาไม่ได้ทำเรื่องการประกันตัวไปเลย
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไกล่เกลี่ยไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เนี่ยนะ น้องจะต้องถูกฝากขังก่อนซึ่งเอมมี่รับไม่ได้แม่งรับไม่ได้จริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
เพราะน้องเนี่ยบอกว่าเธอคุณแม่ฉันจะบวชและฉันไม่สามารถที่จะทำให้น้องคนที่เขากำลังอยากจะบวชเพื่อทดแทนพระพุทธศาสนาเข้าไปอยู่ในห้องขัง
อืม อืม
อืม
ฉันรับไม่ได้อะเธอฉันรับไม่ได้จริงๆ
เออ
ดีมาก
ก็ถือว่าวันนี้จบด้วยดี
จบแหละก็ก็บอกน้องแล้วว่าถ้าน้องบวชจริง
ไปงานบวชไหมพร้อมไปงานบวชไหม
เงินส่วนหนึ่งที่ที่จะขอทำขอทำเหรียญโปรยทานบอกน้องไปแล้ว
อืม
ไปงานบวชไหม
แปลว่าเราให้อภัยน้องแล้วใช่ไหม
เอาสัญญาณหาย
ไปงานบวชไหม
ไป ขอเอ็มเอมมี่ขอให้เขาบวชจริงเอมมี่ไปแน่นอน
อ่าฮะ
อ่าโอเคยังแล้วร่วมงานกันได้ไหม
ร่วมงานได้ไหมได้สิเธออะไรที่ได้งานได้เงินแล้วแล้วน้องเขา happy แล้วแล้วอะไรที่ทำให้เรา happy น้องมีงานอ่ะฉันโอเคมากคือจากวันนั้นจนถึงวันนี้ฉันก็แค่อยากจะบอกทุกคนว่าเราเราผู้ที่โดนน้องกระทำนะเราไม่โกรธน้องแล้ว
จ้ะ
ก็อยากให้ทุกคนไม่โกรธน้องด้วยให้งานน้องเมตตาน้องแล้วก็เราฉันไม่ฉันไม่โกรธน้องแล้วอ่ะเธอฉันแค่คำที่น้องพูดว่าน้องจะบวชอ่ะฉันฉันก็มันบีบหัวใจมากแล้วอ่ะ
เธอเธอวันนี้น้องได้พูดขอโทษไหม เธอน้องน้องได้พูดขอโทษไหมวันนี้
นี่เธอแอบถ่ายคลิปฉันเหรอ
ได้พูดขอโทษไหม
น้องพูดขอโทษ
อ๋อ
น้องพูดขอโทษน้องนางนางก็พูดหลังไมค์แหละนางก็หลายอย่างอ่ะฉันก็บอกว่าเออช่างมันเถอะแต่จากนี้ต่อไปก็ขอให้รู้ไว้ว่าเราจะไม่ทะเลาะกันอีกและอย่าทำแบบนี้กับใครอีกเพราะถ้าไม่ใช่เอมมี่อ่ะเขาอาจจะเดินออกมาจากจากกลางวงนักข่าวเลยก็ได้
อืม
เอมมี่
อืม
หรืออาจจะไม่มีการมาอภัยกันแบบนี้ก็ได้
จ้ะ
เอมมี่เธอยังจะเป็นพี่น้องกันได้ไหมแบบไปไปงานนู้นงานนี้กินข้าวนอกรอบกันอย่างเงี้ย
ตัวฉันอะตัวฉันอะฉันสามารถให้ทุกคนรู้สึกได้ว่าฉันจริงใจ
อืม
ฉันก็
อืมสัญญาณหาย
คนอย่างเงี้ย
อือฮึ
โกรธมากก่อนจะไปนะมึงคอยบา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 
เออ
แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วมันบีบหัวใจอ่ะเธอฉันฉันรับไม่ได้หรอกเพราะฉันฉันสืบมาก่อนแล้วว่าหนึ่งน้องยังไม่ได้ทำเรื่องประกันตัวนะคือฉันก็สืบมาหมดแล้วแหละแต่ว่า
เออ อืม
ฉันก็แค่อยากให้น้องได้มีบทเรียนของเขา
อืม
น้องไม่รู้เรื่องกฎหมาย
โอเคเพราะ
เธอฉันก็เสียใจอย่างที่มันเกิดขึ้นแหละไม่ว่าวันนี้น้องจะขอโทษฉันแบบแบบจริงใจหรือไม่จริงใจฉันไม่รู้แต่สิ่งเดียวที่มันบีบหัวใจคือน้องพูดว่าน้องจะบวชแล้วฉันไม่สามารถให้น้องคนหนึ่งที่กำลังที่อยากจะบวชอะเข้าไปอยู่ในห้องฝากขังก่อนฉันฉันทำไม่ได้
เออ แล้วเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญเนาะ
นี่เธอแอบสัมภาษณ์ฉันเหรอ
เปล่า
<laughs> โอเค
เปล่าโอเค love you รักเธอ
Love you คิดถึงแล้วเจอกันฝากสวัสดีอาจารย์ด้วย
หน้าหล่อนใสมากเลยอ่ะ หล่อนใช้อะไรวะ
ใช้บูเต้
<laughs> โอเค